ทั้งวันยังไงเนาะจ้ะเนาะ สวัสดีค่ะเหมือนแม่พิมพ์ มีข่าวดีจะเว้าสู่ฟังเด้อแม่น้อยเพิ่นได้เลขตัวดีตัวเด็ดแล้วเด้อจ้ะกำลังจะลงให้ เอฟ ซี เบิ่งเพื่อเป็นแนวทางเนาะค่ะเนาะ หาได้โชคได้ลาภนำผู้เพิ่นดวงเฮง ดวงโชคดวงหมานจ้ะ ซื้อเลขก็ตามผู้เพิ่นโชคนี่ล่ะจ้ะ โชคเพิ่นกำลังมาเนาะครอบครัวเพิ่น
เลขแล้ว แม่น้อยเห็นไหม
แม่น้อยพ่อโชคชัยเห็นบ่จ้ะ
พอโศกไส้นี่นะ
น้อยได้ตัวใดงวดนี้
นี่เด้อจะมาเพิ่น ยันบอกมา ก็เลยสิเว้าสู่ เอฟ ซี ฟังนี่นี่โพที่กำลังเขียนอยู่นี่ แม่น้อยพอโศกไส้ตัวเดียวเลยไหม ตัว เอฟ ซี ว่าไปตามแม่น้อยแม่น้อยพอโศกไส้นี่ก็เลย ถามเพิ่นมาให้แล้ว
เด้อ เอฟ ซี เลขแม่น้อยเฮาเด้อจ้ะ เลขแม่น้อยพ่อโชคชัยเนาะ หกแปด
จังว่าเอา มันก็สิตรงกันกับ
บ่แม่นนัดกันบ่เนาะกับพระอุทิศบาน
จากนัดบ่นั้นแล้วเนาะ ผู้เพิ่นโศกก็สิเว้าไปนำผู้เพิ่นโศกตัวเนาะ
จ้ะ
นี่ล่ะแม่น้อยเพิ่นก็ได้อันมาเว้าสู่อั่นพระอาทิตย์กับแม่พิมพ์ฟังแล้ว โอ้เพิ่นเพิ่นไล่มาอันบ่แม่พิมพ์เมื่อคืนนี่
แม่นนี่เด้เลขแม่น้อย
ไล่มา ไล่มาอัน จะมาถามกันว่ามันแม่นไล่เพิ่นบ่
นี่เลขแม่น้อยมาเบิ่งให้ เอฟ ซี เบิ่ง
ได้ได้ตัวใด มันตรงกันบ่
นี่ กุ้งซื้อแต่เลขแม่ว่าซั่น แม่ซื้อแปดหก
แปดหก
เลขแม่น้อย
โอ้ นี่นี่นี่เด้อ เอฟ ซี ตัวเดียวกันเลยกับพระอาทิตย์ โอ้เพิ่นลงมาในนี่แปดหกแต่ว่าพระอาทิตย์เขียนหกแปดดิมึงตัวเดียวใช้นี่บ่
นี่ล่ะเลขแม่น้อย <laughs> เลขแม่น้อยเพิ่นได้แปดหก
จัดนะไม่น้อย แปดหก ของพระอาทิตย์กับแปดหกคือกันนั่นแหละมันตัวเดียวกันนั่นแหละไม่พิมพ์แต่ว่ามันตรงกันคักแท้
แปดหกหกแปดจ้ะ
นี่แหละไม่พิมพ์กับมีหยังกับพระอาทิตย์กับสิเว้าสู่ฟังเนี่ยผู้ใดก็ว่าไปตามเลขไม่น้อยเนี่ยนะตามอืม
ตามให้แล้วเด้อจ้ะเด้อเลขแม่น้อยก็พอโชคชัยพอโชคชัยก็สิแม่นซื้อนำแม่น้อยนี่ล่ะ ซื้อนำกัน
พอโศกใส่เพิ่นบ่ซื้อดอกมีแต่ไม่น้อยซื้อแล้วเพิ่นเพิ่นผู้บังคับผู้บังคับแข็ง
แม่น้อยเป็นผู้กำกับ
ถ้ามึงก็ไม่พิมพ์ล่ะ
โอ้ย
แต่ว่ามันได้เป็นพี่น้องกันนั่นล่ะ
หนาวหนาวได้อจ้ะมื้อนี้บ้านเฮา
บ่หนาวดอก
มาเด้อมากินกาแฟนำแม่พิมพ์กับพระอุทิศกินกาแฟ
พอดีอุ่น
มื้อนี้พี่น้องสิมาหาว่าซั่นสิมาบอกเลขเลยบ่ไปไสจ้ะก็เลยถาพี่น้องอยู่
แม่เตี้ยเพิ่นสิมาเที่ยวหามื้อนี้
จะมาเที่ยวหาแม่พิมพ์มื้อนี้เพิ่นจะมาบอกเลขเพิ่นได้เลขแล้ว
นำหาเฮียนบ่เห็นเพิ่นเพิ่นสินำมาหาเฮียนเลย
<laughs> ไปหาเพิ่นมื้อนั้นบ่เห็น
สินำมาบอกฮอดเฮียนเลยมื้อนี้เพิ่นว่า
บอกว่าเดี๋ยวบอกแม่เตี้ยมาบอกเลขนี่เด้อเราสิมาอีหลีจ้ะ เอฟ ซี เดี๋ยวตามต่อเด้อใกล้เลขสิออกแล้วเนาะพระอาทิตย์เนาะ
ไปแล้วไปแล้วอีกจักมื้ออีกสามมื้อสี่มื้อ
จักมื้อ มื้อนี้วันที่เท่าใดแล้วจ้ะ
สิบหนึ่งสิบสองแล้วดิ
สิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าโอ้ยังอีกสามมื้อ
สิบสองแล้ว
เอฟซีเอ้ยฟันธงกันจังใดเนาะเฮา
สามมื้อ สามสี่มื้อ บ่ต้องไป
ค่ะจังใดก็ให้กำลังใจกันไปเนาะค่ะเนาะ
บ่ต้องไปฟันดอกเสียพออุทิศนี่โลดนี่
พออาทิตย์ก็ไม่พิมพ์ก็จังซี่ละมีหยังก็เว้าสู่กันฟังแบ่งปันกันเด้อจ้าเด้อได้ก็ตามต่อเด้อค่ะติดตาม
เลข
ให้กำลังใจแม่พิมพ์แน่ไปหา ขอมาแบ่งปันกันเนาะค่ะเนาะ อย่าเลขแม่น้อยเข้ามาแล้วเนาะ เลขแม่น้อย
ตรงคือตรงกันแท้คือตรง
ก็มาตรงกันก็พออุทิศคักแน่
แต่ตรงกันกับเลขข่อยฝันเลยสองแปดหก
ตรงกันหลายเจ้าเด้อเลขตัวนี้แต่ว่า เนาะ ตรงกันหลายเจ้าจากกับอันช่องเฮาอะนะผู้เพิ่นมัก
ผู้
ผู้เพิ่นได้ตัวนี้ฝันได้คือกัน
ผู้คนใดตัวนี้ แล้วเพิ่นซื้อไว้แล้วดินี่
จ้ะ ของแม่
แม่น้อย
ของแม่ยังอีกผู้นึง
แม่ปอก
ของแม่ปอกแม่ปอกก็มาบอกฮอดเฮือนมีเพิ่นทันได้ลงให้เบิ่งดอกแม่ปอก ถ่ายคลิปแม่ปอกไว้แล้วแม่ปอกก็มาฟันธงตัวนี้คือกันมากหลายพออาทิตย์ก็มากหลาย
ทางมักบ่มักแล้ว
ค่ะผู้เขามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องแม่พิมพ์พารวยในเด้อค่ะ นี่ละเลขแม่น้อยพอโชคชัยมาละเด้อ เอฟ ซี ก็ว่าตามให้แน่ให้แน่แม่พิมพ์ไปตามมาให้แล้วจ้าน้องกุ้งนี่ล่ะเป็นผู้ส่งไลน์มาบอกเนาะ แปดหกหกแปดนี่ล่ะจ้าสำหรับมื้อนี้ก็สวัสดีค่ะ